สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JPM Channel ค่ะ สำหรับใน episode ที่สามนี้นะคะ โอ้โห ห่างหายไปนานเลย ต้องขอโทษทุกๆคนด้วยจริงๆนะคะ ภารกิจแอดรัดตัวมากๆเลยค่ะ แอบเล่าให้ทุกคนฟังนิดนึงนะคะ ว่าจริงๆช่วงที่หายเงียบไปเนี่ยก็เป็นช่วงที่ยุ่งๆ แล้วก็ เอ่อ มีบางช่วงก็คิดขึ้นมาว่า เอ๊ะ หรือว่าเราจะเลิกทำช่องไปหรือว่าพักไปก่อนยาวๆนะคะ แต่ว่า เอ่อ เมื่อไม่นานมาเนี่ยก็ได้มาอัปเดตช่อง แล้วก็ได้เห็นว่ามีคน เข้ามาแชร์นะคะ กดไลค์ แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์ให้กำลังใจกันนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีเพียงไม่กี่คนเนี่ย แต่ก็ทำให้แอดเนี่ยมีกำลังใจที่จะหาข้อมูลแล้วก็นำเรื่องราวมาเล่ามาแชร์ให้ทุกๆคนฟังต่อๆไปเอง ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ จะพยายามทำคลิปออกมาให้ได้มากที่สุดค่ะ เอาละค่ะ เรามาเข้าสู่ประเด็นของเราในวันนี้กันดีกว่านะคะ สำหรับประเด็นของเราในวันนี้นะคะ ก็คือที่มาของชื่อเรื่องจินผิงเหมยค่ะ ถ้าเราดูตามตัวอักษรจีนนะคะ ตัวแรกจินจะหมายถึงทองคำ ผิงหมายถึงแจกัน และเหมยหมายถึงดอกเหมย เมื่อนำมารวมกันแล้ว จินบวกกับผิงจะแปลว่าแจกันสีทอง บวกกับคำว่าเหมยเข้าไป ก็จะแปลว่าดอกเหมยที่อยู่ในแจกันสีทอง ซึ่งจินผิงเหมยฉบับแปลไทยโดยยาขอบนะคะ ก็ได้ใช้ชื่อเรื่องที่มีความหมายทำนองนี้เหมือนกัน แต่ว่าใช้ภาษาที่สวยงามกว่านะคะ นั่นก็คือชื่อเรื่องว่าบุปผาในกุณฑีทองนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังมีผู้สันนิษฐานในเชิงสัญลักษณ์ว่าจินผิงเหมย มีที่มาจากคำว่าจิน ซึ่งหมายถึงทองคำ เป็นสัญลักษณ์ของทรัพย์สินเงินทอง ผิง หมายถึงขวดหรือว่าแจกัน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แทนสุราหรือว่าความหรูหรา เหมย หมายถึงดอกเหมยที่ถึงแม้ว่าจะดูบอบบางแต่แข็งแกร่งทนทาน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงเจตนาแฝงของผู้ประพันธ์ที่ต้องการสะท้อนถึงคติความเชื่อและมายาคติของจีนที่เกี่ยวกับผู้หญิงนั่นเองค่ะ แต่ความเห็นที่เป็นที่ยอมรับอย่างแพร่หลายเกี่ยวกับที่มาของการตั้งชื่อเรื่องจินผิงเหมยมาจากข้อสันนิษฐานที่อ้างอิงมาจากข้อความของตงอู่นงจูเคอซึ่งเป็นผู้เรียบเรียงเรื่องจินผิงเหมย โดยเขียนไว้ในคำนำว่า แม้ว่าเรื่องนี้จะมีชื่อผู้หญิงจำนวนมาก แต่ใช้เฉพาะชื่อของพันจิเหลียน หลี่ผิงเอ๋อ และผังชุนเหมยมาตั้งชื่อเท่านั้น นอกจากนี้ในหนังสือบันทึกของโหยวจีสื่อลู่ของหยวนหงเต้าที่ได้แต่งขึ้นในสมัยราชวงศ์หมิง ก็ยังได้กล่าวไว้อีกว่าเหตุที่เรียกชื่อเรื่องนี้ว่าจิน นั่นก็คือจินเหลียน ผิง นั่นก็คือผิงเอ๋อ และเหมย ก็คือชุนเหมยนั่นเอง โดยชื่อของตัวละครทั้งสามคนนี้ เป็นชื่อของตัวละครผู้หญิงที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดในเรื่อง รองจากตัวละครเอกอย่างซีเหมินซิ่ง ซึ่งทั้งสามตัวนี้มีบทบาทสำคัญในการดำเนินเรื่องตั้งแต่ต้นจนจบ ดังนั้นที่มาของชื่อเรื่องจึงน่าจะมาจากชื่อของตัวละครที่มีบทบาทสำคัญทั้งสามคนนี้ นั่นก็คือพันจินเหลียน หลี่ผิงเอ๋อ และก็ผังชุนเหมยนั่นเองค่ะ และแอดบอกเลยนะคะว่าผู้หญิงทั้งสามคนนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปและเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ วีรกรรมของแต่ละคนเนี่ยก็เรียกได้ว่าเผ็ดพริกสิบเม็ดเลยค่ะ แอดสัญญาเลยค่ะว่าเดี๋ยวแอดจะนำเรื่องราวต่างๆมาบอกเล่าให้ทุกคนฟังใน episode ต่อไปแน่นอนค่ะ แต่สำหรับวันนี้แอดต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กัน และอย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะ บ๊ายบาย